สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ คืนวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 อูดิเนเซ่เฉือนชนะลาซิโอ 2-1 ปาม่าชนะเอซีมิลาน 2-1 มอนซาแพ้เจนัว 0-1 ขณะที่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะเลเช่ไป 2-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 โตริโนชนะอตาลันตา 2-1 ฟิออเรนติน่ากับเวเนเซียเสมอกันไร้สกอร์นะคะ 0-0 นาโปลีชนะโบโลญญา 3-0 โรม่าแพ้เอมโปลี 1-2 ส่วนคืนวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 กายารีเสมอกับโคโม 1-1 และเวโรนาแพ้ยูเวนตุส 0-3 จากนั้นไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 หลังแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 เสร็จสิ้นไปนะคะยูเวนตุสนำเป็นอันดับที่ 1 ลงแข่ง 2 นัดชนะรวดค่ะมี 6 แต้ม ส่วนอินเตอร์มิลานอันดับ 2 โตริโนอันดับ 3 เจนัวอันดับที่ 4 อูดิเนเซ่อันดับ 5 ปาม่าอันดับที่ 6 ทางด้านเอมโปลีอยู่ในอันดับที่ 7 นะคะมี 4 แต้มเท่ากันแตกต่างกันที่ผลต่างประตูได้เสีย ส่วนอตาลันตาอันดับที่ 8 ลาซิโออันดับที่ 9 นาโปลีอันดับที่ 10 อันดับ 11 คือเวโรนามี 3 แต้มค่ะ ส่วนฟิออเรนติน่าอันดับ 12 และกายารีอันดับ 13 มี 2 แต้มเท่ากันนะคะ เอซีมิลานอันดับ 14 โรม่าอันดับ 15 มอนซาอันดับ 16 เวเนเซียอันดับ 17 โบโลญญาอันดับ 18 และโคโมอันดับ 19 มี 1 แต้มเท่ากัน และเลเช่อันดับที่ 20 ซึ่งยังไม่มีแต้มค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 2 มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป 3 ประตูนะคะ ขณะที่ดานิเอล มอสเกราจากเวโรนา เดนิสมันจากปาม่า มาโกเบรเซียนินีจากอตาลันตาและมาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไปคนละ 2 ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ